สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับพบผมนะครับคนทอย Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิด ดูกันนะครับว่าครบ 12 ชั่วโมงแล้วนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะ ก็เดี๋ยวเริ่ม ID แรกเลยนะครับ ID นี้นะครับ ปุ๊บ เดี๋ยวเริ่มไปข้างบนครับผม เอานะครับ ปุ๊บ ID นี้เขาอยากได้ตัว ไอ้ Mythic นะฮะ Mythic เออะไรวะ Mythic Shiny นะฮะ2ตัวนะครับ ดูกันนะครับว่าจะสนองเขาได้ไหมเอ้ย ได้ Mythic Shiny 2ตัวนะครับ ตัวรับ1ตัวนะ อุ้ย ตัวรับ3ตัวครับเอ้ย ตัวรับ2ตัว ตัวรับ2ตัวแล้ว โอเคครับ โอเคครับ ตัวรับ2ตัวนะครับรหัสนี้ ก็ Mythic 2ตัว ตัวรับ2ตัวครับ โอเค ไปครับ ปิดไป ตอนที่ ID นี้ครับ สุ่มด่าน วันพันแมนนะครับ ก็มาดูกันเลยครับ ปึ๊บ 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 เกลือนะครับ ก็ปิดไปครับ มาดูของคนนี้นะ บวกมา1นะครับ ไม่รู้บวกตัวอะไรมา ID นี้ก็ค่า luck 10.5 นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้ตัวอะไร ที่บวกมา1ผมขอดูตรง auto sell แป๊บ เปาะ ไม่ตัวรับก็ Mythic นั่นเองครับ เอ้ย ตัวไหนอะตัวรับหรือ Mythic วะ หรือ Mythic Shiny ไม่รู้ครับช่างมันเถอะ เดี๋ยวให้เจ้าของ ID ไปลุ้นเอานะครับ โอเคนะครับ ก็ตัวรับออกอีกแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ น่าจะตัวรับแหละ โดนที่ ID นี้ครับ บวกมา14ตัว สุ่มด่าน มหาเวทผนึกมานะฮะ luck 8.5 นะครับ ID นี้ 8.5 มาดูกันครับ ปึ๊บ ปึ๊บ Mythic Shiny แตก1ตัวครับ Mythic Shiny แตก2ตัวครับ ไม่น่ามีอะไรบ้างนะ ID นี้ มาต่อกันที่ ID นี้ครับ ปึ๊บ ID นี้จำไม่ผิดเมื่อวานตัวรับแตกป่าวะ มาครับ luck 10.5 นะครับ ID นี้ มาเลือกทั้งหมดเลยครับ ปึ๊บ เอ้ย นี่ไงตัวรับแตกครับ แตก1ตัว โอเคครับ ตัวรับแตก1ตัวนะครับ ก็ไปต่อ ID ที่ ID สุดท้ายนะ ปึ๊บ มาครับ อันนี้ luck สี่นะครับ luck สี่ มาดูกันนะครับว่า luck สี่นะครับ จะ ตัวลับจะหลุดมาบ้างไหมครับนะดูครับผมว่าหลุดนะตัวนี้ เอ้ย luck สี่นะครับได้ shiny mythic กับ ตัวลับหนึ่งตัวครับสุคุนะ นี่ โคตรเอาเรื่องอะ luck สี่นะครับ luck สี่จริงๆนะไม่ได้โม้นะ นี่ฮะ luck สี่ นี่ของแท้แหละ ก็คลิปนี้ก็ เท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า